ขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย กว่าท่านแล้วในเวลานี้ครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมเหรียญที่เป็นสุดยอดแห่งเหรียญและมีความเป็นมงคลมากๆ ในวันนี้ในช่วงวันนะครับศุกร์ ช่วงแรกของการเริ่มต้นปฏิบัติงานนะครับ ก่อนการปฏิบัติงานนะครับ ให้ เอฟ ซี ชมเหรียญกฐินนะครับ ปี ห้าเจ็ด นะครับ เหรียญรุ่นกฐินปี ห้าเจ็ด ศิษย์วัดแจ้งนอกสร้างถวายหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ซึ่งเหรียญนี้มีวาระการปลุกเสกหลายวาระมากๆนะครับ โดยหลวงพ่อคูณนะครับปลุกเสกมี หลายวาระด้วยกันนะครับ แล้วก็มีองค์เกจิอีกหลายรูปนะครับ ในภาคอีสานณอุโบสถวัดแจ้งนอกนะครับ ซึ่งด้านหน้านี้นะครับประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ครึ่งองค์หันหน้ามาทางหน้าเหรียญและตรงสังฆติมีตอกโค้ดสำคัญ ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงซ้าย ของเหรียญขวาของหลวงพ่อนะครับ มีตอกโค้ดสำคัญ และมีหมายเลขลำดับพระหมายเลข หนึ่งพันหกร้อยหก นะครับ และห่วงปิดด้านบนนะครับ ตามที่ เอฟ ซี เห็นนะครับ เห็นเนื้อทองแดงรมดำอย่างชัดเจนและ สวยงามเข้มขลังด้วยบารมี องค์บุรพาจารย์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธเนื้อทองแดงรมดำสวยมากๆครับ เหรียญนี้มีความหนามากๆและมีความเข้มขลัง และมีเส้นสายฝนด้านข้างองค์หลวงพ่อ เอฟ ซี เห็นไหมครับ เป็นเส้นสายฝนเป็นรัศมีเล็กๆออกมาเต็มเลยนะครับ และผมพลิกไปตรงด้านข้างเหรียญนี้มีความหนามากๆนะครับ และดูง่ายด้านหลังประทับอักขระยันต์ ตรงกลางนะครับ มีเส้นสายฝนเต็มเลยนะครับ และจะเรียกข้อความหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ กฐินปี ห้าเจ็ด นะครับ ศิษย์เก่าวัดแจ้งศิษย์วัดแจ้งนอกสร้างถวาย วัดแจ้งนอกอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ สุดยอดคมชัดและเข้มขลังในรายละเอียด ผมขอปิดท้ายนะครับเบรกสำคัญของวันนี้ด้วยเหรียญนี้เลยแล้วกันนะครับ และขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์กดวิวและ text review นะครับเพื่อขยายงานพระเครื่องวัตถุมงคลและเหรียญสำคัญ และเหรียญสำคัญขององค์บุรพาจารย์องค์นี้นะครับก็กำลังเป็นที่นิยมมากๆทั่วประเทศไทยและทั่วโลกเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะตอนนี้ประเทศจีนนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณได้รับความนิยมมากๆนะครับ และเหรียญนี้เป็นเหรียญเก่าคมชัดเข้มขลังดูง่ายนะครับ ผมไม่ต้องอธิบายรายละเอียดมาก เห็นหมายเลขลำดับพระ หนึ่งพันหกร้อยหก นะครับ แล้วก็มีต่อโค้ดสำคัญอยู่ สอง จุดด้วยกัน และด้านหลังนี้ก็คมชัดเข้มขลัง เนื้อทองแดงที่ใช้ในการจัดทำก็ งดงามเข้มขลังมากๆ ดังนั้นจึงไม่ต้องอธิบายรายละเอียดนะครับ เพราะเหรียญ บอกชัดเจนอยู่แล้วว่า สวยคมเข้มขลัง ด้วย พุทธคุณก็จักรวาลและบารมี องค์บุรพาจารย์นะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขสำเร็จสมหวังร่ำรวยเงินทอง ปรารถนาสิ่งใดที่ให้ผมมา สิ่งนั้นกลับไปตอบแทน เอฟ ซี ผมเป็นร้อยเท่าพันทวีครับ ขอบคุณครับ